จะสรุปจบให้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ต้นโรสแมรี่รวมถึงการปักชำต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ และสอนวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง สี่ ตัวนี้ด้วยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเลือกกิ่งพันธุ์ที่เราใช้สำหรับในการปักชำกันก่อนนะครับ วิธีการเลือกกิ่งหนุ่มที่จะใช้ในการปักชำก็คือกิ่งสีเขียวที่กำลังจะลามไปเป็นสีน้ำตาล ตัดบริเวณนั้นได้เลยครับ เป็นส่วนที่ดีที่สุด หลังจากนั้นผมจะใช้ตัวผงเร่งรากรูเตอร์ หนึ่ง ช้อนปาดเรียบ ต่อน้ำ สอง ลิตรครับ ใช้ร่วมกันกับตัววัคซีนพืชอิโมกาดนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำกิ่งโรสแมรี่ลงไปแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบรากแล้วก็กำจัดเชื้อราครับ หลังจากนั้นก็เอาลงไปปักชำได้เลยนะครับ ตอนนี้มันหน้าร้อนเพื่อนๆจะต้องมีการควบแน่นเพื่อลดการคายน้ำด้วยนะครับ คราวนี้ตัดมาที่ต้นแม่กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดกิ่งเขาออกไปเยอะ ก็จะมีการสูญเสียพลังงาน ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชิโร่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อ Power Stone หนึ่ง ช้อนชาครับ เพื่อเป็นการบำรุงให้ต้นแม่ของเราฟื้นตัวนะครับ และน้ำที่ใช้แช่กิ่งพันธุ์ผมจะเอามาใส่บัวรดน้ำรดไปยังต้นแม่รวมถึงไม้ต้นอื่นๆด้วยนะครับ จะทำให้ระบบรากแตกได้ไว ต้นไม้ของเราฟื้นตัวได้เร็ว รวมถึงการแทงยอดด้วยนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สี่ ตัวนี้มีจัดชุดเซ็ตโปรโมชั่นอยู่ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีด้วยครับ